เปิดคอนเซปต์ชุดบ่าวสาวเจนนี่ยิวหรูหราอลังการมากอบอวลไปด้วยความรัก ขอแสดงความยินดีกับนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกตและยิวฉัตรมงคล ที่เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน หนุ่มยิวพร้อมครอบครัวเจ้าบ่าวยกขบวนขันหมาก แห่ไปสู่ขอนักร้องสาวเจนนี่ ที่บ้านของเจ้าสาวที่จังหวัดนครราชสีมา ท่ามกลางบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นและคึกคัก โดยมีคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น และในวันที่ 12 พฤศจิกายน จะมีงานเลี้ยงช่วงเย็น ที่โรงแรมดุสิตธานีจังหวัดกระบี่ ล่าสุดห้องเสื้อชื่อดังอย่างโมนิกเวดดิ้งออกมาโพสต์ภาพสวยๆของเจนนี่และยิวผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมเผยถึงคอนเซปต์ชุดบ่าวสาวว่า ครั้งแรกกับการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งแบบ exclusive สไตล์ชวนฝันของคุณเจนนี่และคุณยิว โดยคอนเซปต์ยึดตามคาแรคเตอร์ของทั้งคู่อย่างชัดเจน ล้ำเสน่ห์แบบเฟมินิสต์โรแมนติกแบบหนุ่มสาวสไตล์โมเดิร์น ใส่ความเป็นแฟชั่น ผสมผสานทั้งความเท่โก้หรูและชวนฝันไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เป็นภาพที่มองแล้วรู้สึกถึงความรักได้อย่างเต็มเปี่ยม เนรมิตโดยทีมงานคุณภาพโมนิกดูแล โมนิกขอขอบคุณคุณเจนนี่คุณยิว ที่ได้มอบโอกาสครั้งสำคัญ และยินดีให้เกียรติทีมงานเรา ได้ดูแลออกแบบสร้างสรรค์ผลงานภาพถ่ายพรีเวดดิ้งและเช่าตัดชุด เจ้าบ่าวเจ้าสาว สุดแสนประทับใจ ถือเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเต็มความสุขที่เกิดขึ้น พวกเรายินดีกับคุณจริงๆ ในวันแต่งงานนี้ ตึกใหม่เวดดิ้ง 6 ดาวหรูหราที่สุดในกรุงเทพ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ